สวัสดีครับวันนี้วันที่ 15 กรกฎาคม 2568 กองบรรณาธิการมหานครข่าวมาทำคลิปความคืบหน้าในการก่อสร้าง รถไฟชานเมืองสีแดงเข้ม ช่วง หัวลำโพง มหาชัยซึ่งรถไฟสายนี้ก็จัดว่ามีความสำคัญอยู่ในแผน MMAP นะครับในการที่จะขนคน นะครับจากปริมณฑลเข้าสู่กรุงเทพมหานคร นะก็เป็น MMAP ที่ให้ความสำคัญว่า จะดำเนินการภายในปีพ.ศ. 2572 แต่โครงการนี้ก็มีปัญหาในเรื่องการทำ EIA หรือว่าผลกระทบ สิ่งแวดล้อม นะครับเพราะว่ามันจะมีช่วง จากหัวลำโพง ไปวงเวียนใหญ่เนี่ย ถ้าทำ เป็นสะพาน นะครับยกระดับ มันก็จะ มีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมซึ่งทำไปก็ไม่ผ่าน แล้วก็ยังจะไป ต้องเวียนคืนที่ดินแล้วก็ไปมีผลกระทบกับ ผู้ที่อาศัยอยู่แถวนั้น แล้วก็มีความคืบหน้าถึงขั้นที่ว่าก็อาจจะทำเป็นรถไฟ ทะลุตึกนะครับโดยอ้างอิงมาจากรูปแบบของประเทศจีน นะก็เป็นข่าว ตื่นเต้นฮือฮาเมื่อไม่นานมานี้ซึ่งในขณะนี้ก็เอาเป็นว่ารถไฟสีแดงเข้ม ในช่วงหัวลำโพง มหาชัยเนี่ย แนวโน้มสูงเขาต้องแบ่งออกเป็น2เฟส นะครับเฟสแรกก็คือจากวงเวียนใหญ่ไปมหาชัย นะครับระยะทาง30กว่ากิโลส่วนเฟส2หรือระยะ2เนี่ย ก็จะเป็นช่วงของหัวลำโพงวงเวียนใหญ่ นะครับต้องศึกษาขึ้นมาใหม่ซึ่งก็มีแนวโน้มสูงว่าจะเป็นอุโมงค์นะครับเพื่อ ให้ผ่าน EIA แล้วก็ ลดการเวียนคืน นะครับจากชาวบ้าน ตรงนี้ก็ขอให้ทางรัฐบาลนะฮะแล้วผู้เกี่ยวข้องก็สามารถที่จะ ดำเนินการสร้าง นะครับ ระบบโครงสร้างขั้นพื้นฐานทางรถไฟเนี่ยนะฮะเพราะว่ารถไฟชานเมืองเนี่ยก็จัดว่าสำคัญซึ่งจะเป็นการกระจายความเจริญไปยังปริมณฑล นะซึ่งถ้าหาก การ ไปอยู่ในปริมณฑลแล้วมันมีทาง รถไฟนะสะดวกสบาย ก็จะได้ ไม่ต้องมาหาซื้อที่อยู่ในเขตตัวเมืองนะชาวบ้านชาวช่องก็จะได้ขยับขยายนะไปอยู่ปริมณฑลเมื่อจะทำงานก็นั่งรถไฟชานเมืองเข้ามานะครับซึ่งก็จะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายทั้งในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยก็ได้นะ ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับขอบคุณครับ